ใคร คลิก item เพื่อโยน
โอ้ทำลายคุณยาย เพื่อนนี่ไงเราเจอเองแล้วเราเป็นเด็กเด็ก
เราเป็นเด็ก
เด็กคนนี้ เราจะไปทำลายคุณยายกัน ถ้าคุณยายทำงานเสร็จคุณคือพวกเราแพ้เลย
เราหยิบแจกันได้ปะ
ไม่รู้ <laughs> แต่
หยิบอะไรได้บ้าง
ไม่รู้
นี่เราเจอขวด
เพื่อนยายอยู่ไหนวะยายจะทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนนั่นไงยายยายฆ่ายายเลย
ทำไมยาย อ้าว
อุ้ยนี่มัน
ชนะแล้วเหรอ
<laughs> นี่มันอาม่า
ชนะยายชนะคืออะไรอ่ะเพื่อน ทำอะไร
<laughs> ดำเนินตามการต่อเลย
เพื่อขับไง
เออไปไปไป
เพื่อขับว่ากว่า
ร้านอาหารไปร้านอาหาร
เราขยับหน้าจอได้อะแล้วเราก็วิ่งได้ด้วย ใครจะเป็นคุณยาย เดี๋ยวไม่ใช่เรา
เพื่อนการเป็นคุณยายมันทรหดมาก
คุณยายมา เราต้องหาของข้างบ้านไปตีคุณยาย
เพื่อนคุณยายอยู่ในบ้าน เนี่ยคุณยายอยู่ในบ้าน อุ้ย
ทำไมคุณยายมีเลือดตั้ง250ปกติคนเรามันมีเลือดแค่100เองไม่ใช่เหรอวะ
เออคุณยายอึดไงคุณยายอยู่เป็นทหาร
เอ้า คุณยายล้ม น้ำกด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 
<laughs>
เฮ้ยเด็กโดนปลาได้ด้วยเหรอ
ใช่ไอ้คุณยายมันปาเราได้
เราเจอกุญแจแปลกๆยิงไม่เข้าเฮ้ย
เพื่อนมันมีห้องใต้ดิน
เราได้มีด
อุ้ยเอาไปปักคุณยายเลย
เรา เจอกุญแจแปลกๆแล้วเราก็กดเปิดเว้ยแล้วเราก็ได้มีดมาเลยอะ
เพื่อน
แกมานี่แกไม่รอดแน่ บ๊ายบายนะเพื่อนนี่แน่ ปาได้ยังไง
เอาเพื่อน
เฮ้ยกระป๋องอีกแล้วปะ
อินเทอร์เน็ตเราเสีย
ไปเราโดนคุณยายต่อย มาดิ ใคร โอ้เพื่อนมันใช้ uppercut ใส่เรา
อัปเปอร์คัต
เราไปก่อนกว่าก่อนที่เราจะโดน uppercut อีกรอบ เราอยากหยิบอะไร
คุณยายอยู่ไหนวะ
ไปถ้าเราเจอกุญแจแล้วเราเอาไปเปิดกล่องเราจะได้มีดเลยนะเว้ย โคตรดีอะ
แดนหลบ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  เร็วกว่าแกเยอะ
เพื่อน
เฮ้ย
เราหยิบพับได้อะ
แต่คุณ
ไม่ใช่พูดผิดเราหยิบซ่อมได้
เพื่อนเราเจอคุณยายอยู่หน้าบ้านอะ
คุณยายใหญ่ไปไหน ถ้ามานี่เดี๋ยวเอาส้มไปกินเราไปย่างกิน เอ็งอยู่ไหนบอกมา
อุ้ย
เฮ้ยคุณยายเตะเอ็งอยู่ อ้าวไม่โดน
ข้าวเลย เอาไปเอาซ่อมมา
นี่เราปักยายได้เร็วเพื่อน
ปักยาย
เอามันอัพเพื่อเข้าใส่เราอีกแล้ว
ยายเหลือ19 งาน
ใส่เราอีกแล้ว นี่มันกล่องอะไรอ่ะ เราจะ
มันจะใช้พลังเกี่ยวกับเลเซอร์ไม่ได้ถ้าอันเนี้ย
คุณยายมานี่ ตื่น ลุกขึ้นมา ขึ้นมาดูนี่
อู้คุณยายไฟไหม
ยายโดนเผา
คุณยายไฟไหม้
ไม่โดน
อุ้ยมันใช้เลเซอร์ตีเรา
เฮ้ยเราจะเอาน้ำยาพลังเขียวปลาใส่คุณยาย เนี่ยแต่มันหยิบไม่ได้แต่เราเห็นทั่วแมป
เพื่อนมันคือ item ของยาย
โอ้ยมันดูพลังเรารัวๆเลย
รอเพื่อคัดใส่คุณยาย
มันดูพลังเรารัวๆเลย
เฮ้ยชั้นใต้ดิน
ไปใช้ energy หมดเลย
เพื่อนอย่าเข้าไป
เพื่อนมันมีชั้นใต้ อะไร
ใส่เวทสีแดง
อุ้ยมีด
ใส่เวทสีแดง
ทำไมมันมีมีดเต็มข้อเลยวะเนี่ย
สีชาติ
ไป
อะไร
ใส่
เอ็งรู้ไหมว่าเราเจออะไร
เวทสีขาว
ไม่รู้
เราเจอ บ้านใครก็ไม่รู้
บ้านใครก็ไม่รู้ เพื่อน
ข้างในนั้นมัน
คุณยายจะตายแล้วนะ
คุณยายไม้ต่อยซะดีๆ
เรางั้นเราเป็นตัวนี้
เราจะหาของไปปาใส่คุณยายแล้วก็จบ ตามนั้นคือจบนะ
ไฟที่เราเป็นคุณยายมันเล่นยากเนี่ยเลย
คุณแต่ที่จริงคุณยายเล่นโคตรง่ายเลย
จริงแล้วคุณต่อ ที่สองเข้า
แต่เด็กมีหลายคนนะเพื่อน
ที่ต่อได้ไม่เข้าเลย
คุณได้รับรางวัล
เฮ้ย ถ้าเอ็งไปหายาสีเขียวๆอ่ะเอ็งจะเพิ่มเลือดได้ถ้าเป็นยาย
ที่ต่อทำอะไรมันไม่ได้เลย
เรา
ทำได้ทำได้แต่ว่าดูเหมือนมันจะไม่เข้า
ได้ระเบิดควันมา นะครับ
บ้านยาย
เขาส่งแล้ว
ไปบ้านยายเร็ว
ครูไม่คืน ไม่ผมไม่อยากได้รับสองโอกาสเพื่อเป็นคุณยาย
เอาคารบชนะ เอาอะไรวะ
อ๋อคุณยายมันฆ่าตัวตายเนี่ยเลย
คุณยายออกเกม เพื่อเราบัก
รักกันรักกัน
แน่ๆเลยอ่ะ
บ๊ายบาย
ฉันจะนายจะเล่นนายจะเข้าไปเล่นกับฉันก็ได้นายจะจอยไปเล่นกับฉันก็ได้ฉันไม่อยากเล่นแบบนี้ ฉันจะเล่นเป็น map จะเล่น map โซฟา
เฮ้ยทำไมสุขภาพของคุณยายแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะเพื่อน กูเกือบโดนเองแล้วนะเมื่อกี้
ไม่รู้
ทำลายคุณยาย
ทำไมเรื่องของคุณยายแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ไม่รู้
เฮ้ยเราเจอคุณแจเราต้องไปเก็บคนอื่นโดนคุณยายอัปคัต เราโดนคุณยายอัป เราโดนคุณยายอัปคัตใส่
เพื่อนเราได้มีด
เราเก็บคุณแจ
เราได้มีดมา เราจะเอาไปเสียบคุณยาย
โอ้ยคุณแจ6 จุดเลย
โอ้โห
เราเปิด
เพื่อนคุณ
ทำไมเราเจอยายแก่โทโบ
เราได้ กาหม้อน้ำหุงข้าว
ไม่เราเจอยายแก่โทโบ
ยายแกเทอร์โบ ยายแกเทอร์โบยายแก
เอา ยายคิด
ยายแกเป็นโรคประจำตัวตาย
เป็นบ้าอะไรวะ
แบบนี้มันโคตรขำเลยอ่ะเพื่อน
ไปสถานที่รับเลี้ยงเด็กไว้
ไหนแล้วไม่เช็คมันโอ้มดเต็มเลย โอ้ มดเต็มเลย
เฮ้ยเพื่อนเองได้เป็นคุณยาย
เราปูเป็นยายแก่โทโบ
ใหญ่แค่
กังฟูบรรยาย
มันเราเก็บของทำไมหนู ไม้ พื้นอยู่ไหน ใครมันเดินเหยียบ
นี่เราเป็นไม้ถูพื้น
ยายเทอร์โบ
ยายโอ้ย
พี่เราแก่โทโบ
เมื่อกี้แม่มันออกแล้ว
พี่เราเป็นยายแก่โทโบ
เราจะไม่ขยับนะเพราะเราถูพื้นอยู่
เราอยู่บนหัว
โอ้
โอ้
ทีเดียว
ยายอัปเปอร์คัต
เด็ก อัปเปอร์คัต วิ่งไม่ได้เลยช้า อัปเปอร์คัต
ยายแก่อัปเปอร์
อัปเปอร์คัต
นี่เราไปเอาลูกบอลมาปาใส่ยาย
โอ้ยคนเลย เพื่อนแต่ลูกบอลมันไม่เจ็บนะ
เฮ้ยเอานี้ธัญพืชธัญพืช
เพราะมันผักยาเขียว
แก่แก่แก่โทโบไปแล้ว
เฮ้ยเราเจอยาวเขียวแล้ว
เฮ้ยยอไอ้คุณยายยอ
วันนี้อัปเปอร์คัตเลย โอ้ย อะไรเนี่ยเด็ก
คุณยายเถื่อน
ขึ้นมา
เอากัน
ยายเจ็บมา
อะไรอ่ะ
ยายแก่เอาลูกบอลไปกิน
ยายแก่วิ่ง
เอาลูกบอลไปกิน
ทำความสะอาดบ่อน้ำ มันไม่เจ็บนะลูกบอลอ่ะ กินยาเขียว เพิ่มเลือด uppercut นะ ใครมาใกล้ uppercut นะ
อุ้ย โอ้ยเจ็บเอาป้องกัน
uppercut นะ
เอา
อู้
โอ้มีคนถือ rocket โอ้โห
คุณยายคิด
ได้
เฮ้ยเฮ้ย
มานี่ โรงพยาบาลป่ามัน
ลูกเอาไปกิน
ไม่โดน
โดนฉันได้ด้วย ไอ้ยายแก่เธอโบ
จูแบบ original เฮ้ยมันถือ rocket อีกแล้วเหรอ โอ้โหเด็กน้อย ทำอะไร
อุ้ยยายแก่เตะได้ด้วย แล้ววิ่งหนียายแก่
เก็บทำความสะอาดประสอดซอย
ยายแก่เลย
ใคร
มาหยิบ
เตะฉัน โอ้โหเราผิดโอ้เราจะตายแล้ว เราคือยายเก่งโอ้เราต้องหนี
ยาย เฮ้ย
วิ่งเร็ว
ยายมายายหนีไปแล้ว
หายาเขียวก่อน ยาเขียวอยู่ไหนเนี่ย
เอาไปโยนใส่
ยิงไม่เห็นคุณยายใช่ปะ
เห็น
ยาย
กูไม่โดน
หลบละ
ยาย
<laughs> โอ้
เอาก้อนหินไปกินยาย
โอ้
มันคือ rocket โอ้โห rocket เลยเหรอ ไอ้ซูโม่ uppercut เลย
ต้องมาเอา
คุณยายอัปเปอร์คัต
ทำไมไม่เห็นยาเลยเนี่ย
ไม่โดนหรอกค่ะ
ยาย
โอ้ติด
เอ็งสับ ยายสามารถไปที่ปืนเพื่อใช้ได้ด้วยนะลองดูดิ
ใครมาใกล้อัดรัวๆเลยบอกก่อน
ไม่อะฉัน
อัดรัวๆบอกก่อนว่าใครมาใกล้ไม่รอดแน่
ยาตู้ เอาหน้าต่างเลย
มองไม่มียาเขียวเลย
ยายแกเอาบนกันออกหน้าต่าง
มันไม่ได้ uppercut มันเตะ
อุ้ยพึ่
ไอ้ซูโม่
ไม่ได้แล้ว คุณยายกำลังเข้าใกล้ห้องที่มียา
ทำไมเราไม่เห็นยารักษาแล้วดิ
คือเมื่อกี้เองไม่เข้าห้องเมื่อกี้ไป
เจอยาแล้ว
ทำอะไร ยายแก่ไม่ใช่แฟนคลับนะเหี้ยมาเดินตาม
เฮ้ยเราเห็นยาเขียว
อุ้ยยาย
อยู่ห้อง
อยู่ยาได้เลยยาเขียวแล้ว
เราจะกินยาเขียวให้ได้ เห็นยาเขียวแล้ว อุ้ยอย่าเดินตามแบบนี้ไอเด็กไม่ดี ไอเด็กจะตามคุณยาย
ไปหยิบธัญพืชเพื่อฆ่ายาย
อยู่ในห้องนี้ คุณยายเดินช้าจัง โคตรเจอยาแล้ว ยอม
คุณยาย
ไม่ยายแก่เดอะโบออกมาวิ่งไล่มันจะเอาจุจู่เด็กแล้ว
เรายังไม่ได้วิ่งนะโอ้โหตู้พังเลย
จู่ๆเด็ก
ตู้พังเลย อัดรัวอัดรัว บอกก่อนใครเข้ามาใกล้อัดรัว มานี่ไอ้ไป
โอ้ยอะไรเนี่ย
หนีอยู่
มากเลย
อัดรัวนะบอก
อ้าวฉันติดอยู่ตรงหนังสือ
อัดแล้วบอกว่า เอา
ชีวิตคู่นะ
คาราเต้บอกเลยคุณยายเรียนคาราเต้มา
ยายเรียนกังฟูมา
My name is Kung Fu
โอ้พี่ โอ้ยโดน
คุณยายจะอาละวาด
คุณยายก็โดนเลย
เอาครับไปเลยก่อน
คุณยายเอาเปอร์คัสคุณยายโหดนี่
คุยกับตัว
เองด้วยไอ้ก็
ยา
ไม่สับจัง
คุณยาย นี่เอา
ทำไมไอ้เด็กพวกนี้ตายยากตายเย็นเหลือเกิน
กินธัญพืชไหม
ดูมสเลเยอร์
ยายแก่ตีเด็กอ่ะยายแก่ไม่ดียายแก่
เองก็แหละว่าที่ยาย
เฮ้ยอย่า
เราไม่เห็น quest แล้ว ยายแก่
เอ็ง
โดนเตะแล้วอ่ะ
ยายแก่ล้ม ทำไมเราเป็นคุณยายแก่แล้วเราโคตรถึกโคตรทนเลย
โคตรทนอะแต่เด็กทนกว่า เฮ้ยคุณยายอย่าเข้าห้องนั้นมันมีของลี้ลับที่ผมซ่อน
ใช่ ผม เราจะตายอยู่แล้วเนี่ยดูดิโดนทั้งซ้อนโดนทั้งซ่อมโดนทั้งมีดโดนทั้งขั้วเฉาะเนี่ยโอ้
เราเอาจรวดไปด้วย
เฮ้ยเราได้ปืน
เฮ้ย
เลยปืนได้
มันได้ โอ้
นี่แน่
แล้วก็
แกไม่รอดแน่
โอ้
เอาอาหารเช้าให้กินกับยาย
ยารักษามันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยอย่า
หายไปไหนเนี่ย
ยายผมจะฆ่ายาย
อยู่ในห้องเล็ก
ยายจะไป
ใครกล้าเข้ามาใกล้คุณยายแก่ช็อตนะ
ไม่
เอาเจอยาแล้ว
ไม่
จะเอาปลาใส่คุณยาย
ยำยำนี่สเปรย์ทำอะไร
เฮ้ย
หยิบส
เฮ้ย
ฉันจะเอา
เปรย์ได้
หนีเร็ว
หยิบสเปรย์ได้ คุณยายก็โกงเหมือนกันนะเนี่ยเจอสเปรย์ด้วย
ฉันจะเอาอาหารเช้ามาโยนใส่คุณยาย
โดนสเปรย์ไปซะ สเปรย์
แล้วก็ไม่ได้หรอกมันเล็กเกินไป คุณยายอยู่ในห้อง
เราจะตายแล้วเราต้องการยารักษาด่วน
เฮ้ยยายแก่ทำไมอ่ะ
เฮ้ยวันนี้เลย ไอ้ยาย
อยู่เนี่ย
อุ้ยคุณยายตายซะด้วย
วิ่งแล้วดีเจ้า อาบูลี
นี่
ตาย
ยายแก่โคตรทนอ่ะตายเนี่ย
คุณยายตาย
ว่าไงนะ
ยายแก่ใช่ยายแก่ต้องตาย
ถ้าเด็กมีวันตายไม่รอดหมดแล้ว
เอาพวกข้ารัวๆแล้วก็เตะ
เอาเปอร์คัต ไปจำได้วันที่เราอยู่ในห้องนั้นนะเอาเปอร์คัตเด็กหัว
เอาไปคัดเด็ก ร้านอาหาร
ก็จะบอกเลยว่ายายแก่
อุ้ย บ้านยายดีกว่าว่ะ
เราชอบสถานที่รับเลี้ยงเด็กอ่ะมันมียาเยอะ
อุ้ยเรา
แล้วก็
ชอบบ้านยาย
ทำไมแล้วได้อีกเหรอ
ช่วยฉันได้หรือเปล่า ฉันกลายเป็นแกลี่ฉันกลายเป็นแก
น้องเราเป็นยายแก่เพื่อน
โอ้ไม่
นี่ยังไง
ถ้าเข้าใกล้แล้วมันจะมีปุ่มแล้วกดมันจะได้เราเจอคุณเจ๊เก็บ
เอ้า เฮ้ยอย่าอยู่ใกล้ๆเองอย่าให้น้องเข้าไป
ยายแก่ เตะครับเตะ ยายแก่เตะ
โอ้โหยายแก่โคตรโหดเลยใส่
ยายแก่เตะ เตะเลยครับยายแก่เตะไอ้ต่อย
เพื่อนเราต้องอาศัยการปรากฏในการเก็บกุญแจ
แกเตะ
เอ้ามีคนแย่งกุญแจเรา
ยายแก่โคตรโหดค่ะ ฉันคือยายแก่ที่ไม่แก่ครับยายแก่ที่เฮ้ยไอ้กลางฟูมานี่ ฉันรู้แล้วนะอยู่ใกล้ยายแก่ ตายซะ
ตีข้าไม่โดนหรอก ค่ะ เออ
เฮ้ยหนี
โอ้ลงมาชั้นล่าง
แกมาโยนใส่คุณยายทำไม
หนีหนีหนีเข้าไปชั้นใต้ดินเดี๋ยว
เฮ้ยปืนไฟฟ้าเก็บไหม
แทงพัดโอ้ยลื่นใจ
โดนยายเตะ
รีบบันไดอ่ะ ยายรีบบันไดอ่ะ
ยายแก่
เปิดตู้
ฆ่ามาเลย
อ๋อ
ยายแก่
ฉันได้พับพีมาแล้ว
แกมานี่
ยายแกแกอยู่ไหนฉันจะใช้พับพีใส่แก
ตายซะ
พับพี นี่แน่ ปาพับพีใส่ยายแก ตัวเล่น
ไอ้แพงต้นแกมาขี่หัวตรง
พับพี
โต
นี่แน่ปาพับพีใส่ ฉันปาพับพีใส่ยายแก เดี๋ยวจะพูดเออร์ลีตฟิง
ยายแก่ตานี่โหดนะ ยายแก่โคตรโหดยายแก่โคตรโหด ยายแก่โคตรโหด
โคตรเทโคตรตึง นี่ก่อน ใครเจอกุญแจอีกดอกบ้างเราหากุญแจอยู่
เราเจอกุญแจสองดอก
เฮ้ย อย่ามาลบหลู่ผู้ใหญ่นะ
เฮ้ยเราเจออีกดอกแล้ว เราจะเอาไปเปิดกล่อง
เอาปืนมา
ไม่ใช้ปืนไฟฟ้าแล้วช่วยแล้ว
ไม่เป็นไง
แล้วยายอยู่ไหน
โอ้ยโดนต่อย
ยายอยู่ไหน
ยายมันอยู่ชั้นล่างเนี่ย โอ้ ระเบิดไฟฮอกกี้
ลงไปซะ
ระเบิดไฟฮอกกี้
เฮ้ยใครมากล้ามาปาอะไรใส่คุณยาย คุณยายต่อยแล้วคุณยาย
คุณยายโดนอัปเปอร์คัต โอ้โหโดนอัปเปอร์คัต
ไอ้แพลงต้น แกน่ะ จะมันกระโดดขึ้นหัวยายไม่ได้นะ
เราจะเปิดโหมดเอาจริงแล้ว สิ่งที่เราตามหาคือกุญแจ เพื่อนเองรู้ไหมว่าเราได้อะไร
อะไรหูขวาน เราเจอคนถือขวาน
เราได้มีดเพื่อน
เฮ้ยเราได้มีดคู่
ยายแกอยู่ไหนข้ามีมีด
อยู่ชั้นล่าง
มีคนถือขวานถือพวกมาหาเองแล้วนะ
<laughs> เหมือนลุงมาฆ่าคุณยายอ่ะ เอ้ยเอาไปแทงยายเร็ว
โอ้ยายแก่วันนี้ ถือพั่วเลย นี่แหละโดน
โอ้โห
แก่โดนปัดเรือเลย ไอเด็กบ้า ไอเด็กบ้า เราต้องตามหากุญแจ ไอเด็กบ้า ไอเด็กบ้า
เด็กบ้า
เฮ้ยเพื่อนเราเจอขวาน ไอเด็ก แกอยู่ไหนไอ้ยายแกข้าเจอขวานแล้ว
เฮ้ยไอ้แพลงต้นแกอย่ามากวนฉันดิ
เพื่อนเราเจอขวาน
ขวาน
เราเจอขวานนะ มึงกับยายแก
แกรู้ขวาน
ไอ้เหลือฟ้าขวานใส่ยายแก่แล้วเพื่อน
ไอ้ยังไง
เฮ้ยทำไม
นอกบ้านของมีโคตรเยอะเลย
ทำไมยายแบบเหยียบแบบอยู่แต่ห้องใต้ดินนะเป็นอะไรอ่ะ
เด็กมันมากวนเยอะไง
ทำไมยายไม่ไปทำ quest บ้างอะยาย
ไม่เคยเหรอ
ยายจะตายแล้วนะ
ถ้าคุณยายทำ quest เสร็จอะจะผ่าน แต่นายไม่ทำเลย เพื่อนเราเก็บกุญแจครบ3 ดอกแล้ว เพื่อนเราเจอโน้ต คุณปู่ตาย
คุณปู่ โดน
คุณปู่โดนพวกเจาะหัว
มา
ทำไมเรารู้สึกว่าคุณยายโคตรทนเลยอะ
มาใครถืออาวุธมาตีหมด
เฮ้ย เจอกล่อง ที่สมบัติ
เฮ้ยคุณใจจะ
ยายแกอยู่ไหน ข้ามีมีด
ตอน
ปามีดใส่คุณยาย
เฮ้ยคุณ
เพื่อน
เจอคุณยาย
ใส่คุณยาย
เอ้ย ไป
ไม่รู้จะปืนเลเซอร์การ์ดเราจะไม่บอกว่าอยู่ที่ไหน
โอ้
คุณยายเฮ้ย ยายแก ไม่รอดแน่
คุณยายมีแต่ของปักตัว
โอ้โห
โอ้ยคุณยายจะปัก
เราเจอขวดเราจะปาใส่คุณยาย อ้าโดนอัปเปอร์คัต
คือคุณยายอัปเปอร์คัตเก่ง
เราโดนอัปคัตเจ็บมาก เราต้องขึ้นไปชั้นดาดฟ้าแล้ว ข้างบนมีแต่ของดี โห ขวาน โหมีดอะไรวะเนี่ย ยายแก
โอ้ยเจ็บ
ข้าใช้มีด อีโต้เอาอีโต้มา นี่ไง
โอ้โห
โอ้
อะไรวะน่ะ
ย ตาย
คุณยายโดนอีโต้
ตายปะ อย่า ฉันโดนสตันให้เดินไม่ได้
นานยายถ่ายแล้ว
อู้คุณยาย
คุณยายเด็ก
ทำไมเด็กมันโพจังวะ